ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านเช่นเคยนะครับพบกับผม Brighttotech เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ถึงคิวของการรีวิวหูฟังเจ้า Huawei FreeBuds Pro ตัวนี้นะครับหูฟังตัวนี้นะครับเป็นหูฟังแบบ True Wireless แบบ ANC นะครับหรือว่า Active Noise Cancelling จากทาง Huawei นั่นเองนะครับเจ้าหูฟังตัวนี้เปิดมาด้วยราคาค่าตัว ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับซึ่งราคาเนี่ยถือว่าเป็นหูฟัง True Wireless ที่ราคาอยู่ในระดับ High End อยู่พอสมควรครับแต่ในราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี้นะครับคุณจะได้ประสบการณ์ในการใช้งานเป็นยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวและเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันครับ อย่างแรกเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวกล่องแล้วก็อุปกรณ์ที่เขาให้มาก่อนเลยนะครับ ตัวหูฟังตัวนี้ครับจะมาด้วยกันทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะครับ สีแรกคือสีตัว Ceramic White หรือสีขาวนะครับ แล้วก็มีสี Silver Frost นะที่เป็นสีเทานะครับ ซึ่งสีนี้สวยที่สุดสำหรับผมนะครับ จะเป็นสีออกเทาด้านๆนะครับ และสีสุดท้ายคือสีนี้ครับ คือสี Carbon Black ที่ผมจะมารีวิวกันในวันนี้นั่นเองครับ หน้ากล่องก็จะมีเขียนฟีเจอร์เด็ดของเขานะครับ อย่างแรกคือ Intelligent Adaptive ANC นะครับ หรือว่าระบบตัดเสียง ANC ที่ชาญฉลาดของเขานั่นเองนะครับ ทาง Huawei เนี่ยเคลมมาเลยว่าหูฟังตัวนี้เป็นหูฟังที่กันเสียงนะครับด้วยระบบ noise cancelling ได้ดีมากๆเลยนะครับ เป็นอันดับต้นๆของหูฟัง True Wireless ในปัจจุบันเลยนะครับ และฟีเจอร์สุดท้ายนะครับที่เขาได้ทำการชูโรงมาคือ Seamless Device Switcher นะครับ ซึ่งฟีเจอร์นี้เป็นฟีเจอร์ที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือเป็นการที่เราสามารถทำการเปลี่ยนนะครับเครื่องต่างๆนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้หลากหลายอุปกรณ์พร้อมกัน และในการที่เราจะทำการย้ายเครื่องนะครับ เราสามารถเชื่อมต่อได้แบบ seamless เลยนะครับ ก็คือเราไม่ต้องมาทำการที่จะต้อง disconnect แล้วก็ไปกด connect Bluetooth ใหม่ในอีกเครื่องนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา pair สองเครื่องไว้พร้อมกันนะครับ เราเล่นเพลงเครื่องนึงอยู่แล้ว เราย้ายมาในมือถืออีกเครื่องนึงนะครับ เราสามารถที่จะทำการ play เพลงได้เลย แล้วตัวหูฟังเนี่ยจะทำการ switch source เสียงมาให้ play ในเครื่องปัจจุบันของเราในอัตโนมัติ อันนี้เป็นฟีเจอร์เด็ดของเขาเลยนะครับผม เมื่อแกะกล่องมาก็จะเจอกับตัวหูฟังของเราก่อนเลยนะครับ วางอยู่แบบนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ ต่อมานะครับในกล่องก็จะมีตัวกล่องนี้นะครับ กล่องนี้นะเมื่อเราทำการแกะมาอย่างแรกที่จะเจอเลยก็คือสายชาร์จหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นสายชาร์จนะครับจาก ยู เอส บี Type A นะครับ เป็นตัว ยู เอส บี Type C นะครับ ซึ่งสายชาร์จตัวนี้ครับเอาไว้สำหรับทำการเสียบเพื่อชาร์จแบตเตอรี่นะครับให้เคสของตัว Huawei FreeBuds Pro นั่นเองนะครับ และต่อมาในกล่องนะครับ เมื่อเราทำการดึงเป็นลิ้นชักออกมาแบบนี้นะครับ ด้านในตรงนี้ครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นพวกคู่มือต่างๆ ที่เราจะสามารถทำการสไลด์ออกมาได้ด้านข้างแบบนี้นะครับ แพ็กเกจค่อนข้างที่จะทำมาเฟี้ยวฟ้าวมากๆนะครับ ก็มีพวก warranty card แล้วก็ในเรื่องของตัว Safety Information ต่างๆนะครับ แล้วเรื่องของตัวคู่มือการใช้งานก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับและที่ทุกคนเห็นด้านล่างสีดำๆตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ear tip นะครับที่ อีก สอง ขนาดที่แถมมาให้ใช้กันนะครับ ซึ่งตัวหูฟังนะเมื่อเราทำการเปิดมาก็จะมี ear tip นะครับใส่มาให้อยู่แล้วนะเป็นไซส์มาตรฐานคือไซส์ M นะครับ แล้วก็ ear tip ที่แถมมาให้ สอง ไซส์ในนี้ครับก็จะเป็นตัวไซส์ S แล้วก็ไซส์ L นะครับหรือว่า small และ large นั่นเองก็สามารถทำการปรับเปลี่ยน ear tip ได้ในภายหลังนะครับ ซึ่งการปรับเปลี่ยน ear tip ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะมีตัวแอป เอ ไอ Life ของทาง Huawei เมื่อเราทำการเชื่อมต่อเจ้าหูฟัง FreeBuds Pro ตัวนี้นะครับเข้ากับสมาร์ทโฟนของ Huawei แล้วก็ใช้ตัวแอปที่ชื่อว่า เอ ไอ Life นะครับจะมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า Fit Test นะสำหรับทำการ test จุกของตัวหูฟังตัวนี้ครับว่าขนาดไหนที่เหมาะกับเราตัวหูฟังเนี่ยฉลาดนะครับคือมีไมค์สำหรับทำการตรวจวัดเสียงนะครับว่ามีเสียงเล็ดลอดออกมาหรือเปล่าหลังจากที่ได้ทำการใส่ตัวหูฟังไปแล้ว ก็จะทำการให้เราช่วยเลือก ear tip ให้เหมาะกับสำหรับหูฟังของเราได้นั่นเองนะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวหูฟังกันบ้างดีกว่านะครับมาเริ่มที่ตัวเคสของตัวหูฟังนะครับก็มีขนาดรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับผมขนาดเนี่ยก็กำลังพอดีมือนะครับไม่ได้ใหญ่ไปไม่ได้เล็กไปนะครับสามารถพกพาได้สะดวก แล้วก็น้ำหนักเนี่ยถือว่ามีน้ำหนักอยู่ประมาณนึงเลยแต่ไม่หนักมากแล้วก็ไม่เบาไปนั่นเองนะครับสำหรับหลังจากที่ผมได้ทำการสัมผัสตัวเคสแล้วนะครับในเรื่องของตัว build quality เนี่ยตัวพลาสติกเนี่ยค่อนข้างที่จะทำมาแน่นหนานะครับแข็งแรงดีเลยนะครับแล้วก็งานประกอบโอเคเลยนะครับในส่วนของตัวหูฟังนะครับตัวที่เป็นบานพับเนี่ยก็จะมีการเขียนโลโก้ Huawei เงาเงาไว้ตรงนี้ด้วยนี้จะเป็นในส่วนของตัวบานพับนะครับซึ่งหูฟังตัวนี้ตัวเคสมาสามารถทำการชาร์จไร้สายได้นะครับถ้าเกิดว่าเราต้องทำการชาร์จไร้สายให้หูฟังตัวนี้นะครับเราต้องนำตัวโลโก้ Huawei ตัวนี้ไว้ด้านบนนะครับแล้วก็วางชาร์จนะครับถึงจะทำการชาร์จได้เพราะว่าแถบ wireless charge เนี่ยจะอยู่ในส่วนของพัวพื้นที่ด้านหลังนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้จะสามารถชาร์จไร้สายได้นะที่กำลังไฟ สอง วัตต์นะครับสำหรับมาตรฐาน คิว ไอ นะครับแล้วก็ตัวหูฟังของ FreeBuds Pro เนี่ยสามารถชาร์จได้อีกหนึ่งรูปแบบก็คือการชาร์จแบบมีสายนั่นเองนะครับก็สามารถใช้สายที่แถมมาให้เมื่อกี้เนี่ยชาร์จได้นะครับตัวด้านล่างของตัวหูฟังตรงนี้นะครับก็จะมีพอร์ตที่เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นะสำหรับทำการชาร์จไฟนะครับก็เสียบชาร์จได้เลย ซึ่งการชาร์จด้วยสายผ่านพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับจะสามารถชาร์จได้ที่กำลังไฟ หก วัตต์ด้วยกันก็จะชาร์จเร็วกว่าแบบ wireless charge ด้วยนะครับสำหรับด้านข้างของตัวพอร์ต ยู เอส บี Type C ตรงนี้จะมีตัวไฟ แอล อี ดี สำหรับแสดงสถานะเวลาชาร์จด้วยนะครับซึ่งก็จะช่วยโชว์สถานะเวลาที่เราทำการชาร์จไฟผ่านพอร์ต ยู เอส บี Type C ตรงนี้นะครับตัวหูฟังนะเมื่อเราทำการเปิดตัวเคสมาก็จะรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับด้านบนตรงนี้ก็จะมีไฟ แอล อี ดี สำหรับแสดงสถานะแบตเตอรี่อีกหนึ่งจุดนะครับก็จะมีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะทั้งหมด สอง จุดด้วยกันนะครับตัวหูฟังนะครับเราสามารถทำการหยิบขึ้นมาใช้งานได้อย่างง่าย ๆเลยนะครับแบบนี้นะครับตัวหูฟังแล้วก็ตัวเคสเนี่ยเมื่อเราทำการดึงแล้วก็ใส่เข้าไปเนี่ยก็จะใช้การดูดแบบแม่เหล็กนะครับเพื่อทำการใส่เข้าไปในเคสอีกทีนึงนะครับตัวแม่เหล็กตัวนี้นะครับถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างที่จะมีแรงดูดที่แรงพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครกลัวว่ามันจะหล่นนะครับนี่เขย่าให้ดู มันไม่มีทางที่จะหล่นออกมาจากเคสได้แน่นอนนะครับพลังแม่เหล็กในการดูดของเขาเนี่ยถือว่าทำมาได้โอเคเลยนะครับแล้วก็การเปิดปิดฝาเนี่ยให้ feeling ที่ดีเลยนะครับมีการดูดของแม่เหล็กของตัวบานพับด้วยนะครับสิ่งแรกที่โดดเด่นเลยของการดีไซน์ของหูฟังตัวนี้คือตัวก้าน สังเกตว่าก้านของตัวหูฟังเจ้า Huawei FreeBuds Pro ตัวนี้ครับจะเป็นก้านที่ดีไซน์ออกมาเป็นแบบสี่เหลี่ยมเลยนะครับก็ถือว่าเดี่ยวเด่นเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ สิ่งที่ผมชอบคือมันจับใช้งานง่ายมากๆ เพราะว่าความที่มันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ มันมีมุมมีเหลี่ยมให้เราสามารถทำการจับดึงหูฟังมาจากตัวเคสหรือว่าทำการจับเพื่อ control gesture ต่างๆ ได้ง่ายนั่นเองนะครับ ตัว body ตัวหูฟังมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับเนี่ยตรงโข่งตรงนี้นะครับ ถือว่ามีขนาดใหญ่มากๆเลย เพราะว่าเจ้าหูฟัง Huawei FreeBuds Pro เนี่ยมาพร้อมกับ driver ขนาดใหญ่ถึง สิบเอ็ดมิลลิเมตรต่อข้างนะครับผม และด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นตัว ear tip นะ เราสามารถทำการดึงออกมาเปลี่ยนได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับ ก็เอาตัว spare ที่เขาแถมมาในกล่องเมื่อกี้เปลี่ยนเอานะครับ ซึ่งตัว ear tip ตรงนี้นะครับหรือว่าจุกหูฟังเนี่ยออกแบบมานะครับมีขนาดที่สั้นกว่าปกตินะความยาวของมันเนี่ยน้อยมากๆเลยเท่ากับตัว ear tip ตรงนี้จะสอดเข้าไปในหูของเราเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับเมื่อเราทำการถอด ear tip มานะครับสังเกตว่าตัวท่อของตัวหูฟังตัวนี้เนี่ยมีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆนะครับด้วยความที่ข้างในเนี่ยใช้ driver ขนาดใหญ่ สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับทำให้ท่อนะครับที่ทำการส่งตัวเสียงออกมาเนี่ยมีขนาดใหญ่ตามไปด้วยนะครับซึ่งโดยรวมผมค่อนข้างที่จะชอบการดีไซน์นะครับตัวก้านเหลี่ยมๆแบบนี้มากๆเลยนะครับผมก็ออกแบบมาได้ดีนะจับง่ายเลยนะครับและต่อมาก็เป็นในเรื่องของการควบคุมหรือการ control ตัวหูฟังตัวนี้นะครับตัวก้านของเขาที่ออกแบบมาเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับก็จะมีตัวเซ็นเซอร์สำหรับรับแรงกดของเรานะครับตรงนี้นั่นเอง เราสามารถทำการสั่งงานนะครับของตัวหูฟังตัวนี้ด้วยด้วยการบีบนั่นเองนะบีบแบบนี้นะครับซึ่งก็จะมี gesture ในการสั่งงานได้มากมายนะครับแต่สิ่งที่ผมชอบคือมันสามารถทำได้มากกว่าหูฟังตัวอื่นนั่นเองนะครับตัวนี้นะเมื่อเราทำการบีบตัวหูฟังหนึ่งทีนะจะเป็นการ play หรือ pause เพลงหรือว่าเป็นการรับสายวางสายนะครับถ้าเกิดว่าเราบีบตัวหูฟังสองทีเนี่ยก็จะเป็นการข้ามไปเล่นเพลงถัดไปนะครับถ้าเกิดว่าเราบีบหัวหูฟังสามทีนะครับก็จะเป็นการย้อนกลับไปเล่นเพลงก่อนหน้านี้นะครับส่วนการที่เราทำการบีบค้างไว้เนี่ยจะเป็นการที่เราทำการเปลี่ยนโหมดตัว noise cancelling นั่นเองครับ ซึ่งก็มีทั้งหมด สาม โหมดด้วยกันนะครับสำหรับตัวโหมด noise cancelling คือโหมด noise cancelling on นะครับ ก็คือทำการเปิดตัวโหมด noise cancelling อยู่นั่นเองนะครับ แล้วกดอีกทีเนี่ยก็จะเป็นตัวโหมด off หรือว่าไม่ได้เปิดตัว noise cancelling นะครับ ซึ่งก็จะมีเสียงสภาพแวดล้อมเนี่ยเข้ามาในหูฟังบ้างนะครับ แต่ก็เล็กน้อยนะครับ และอีกโหมดหนึ่งคือโหมด awareness นะครับ ก็คือกดอีกหนึ่งทีเนี่ยก็จะเป็นการที่ตัวหูฟังเนี่ยทำการรับเสียงสภาพแวดล้อมข้างนอกเนี่ยเข้ามาในตัวไมค์แล้วก็ทำการปล่อยผ่านตัวหูฟังให้เราได้ยินนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นโหมดที่ผมใช้บ่อยมากๆ เมื่อเราทำการใช้หูฟัง True Wireless ANC แบบนี้นอกสถานที่เวลาข้ามถนน หรือว่าเวลาที่เราต้องอยู่ในสถานที่เราควรจะได้ยินเสียงรถอะไรแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการเพิ่มความปลอดภัยในการใช้ชีวิตของเรามากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะหูฟัง in-ear เนี่ยปกติใส่ไปแล้วเนี่ยจะอื้ออึงไม่ได้ยินเสียงรอบข้างเลยนะครับ และ killer feature ที่ผมชอบมากๆคือหูฟังตัวอื่นเนี่ยปกติถ้าเกิดว่าเราจะทำการเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยจะทำที่ตัวหูฟังตัวนี้ไม่ได้ แต่ตัวนี้เราสามารถทำได้นะครับด้วยตัวแถบที่เราบีบเมื่อกี้เราสามารถทำการที่จะใช้ gesture ลูดขึ้นลูดลงได้นะครับถ้าเกิดเป็นการลูดขึ้นเนี่ยจะเป็นการเพิ่มเสียง volume นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็นการลูดลงแบบนี้จะเป็นการลดเสียงของตัวหูฟังนั่นเอง อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วต่อมาคือการสวมตัวหูฟังนะครับหูฟังตัวนี้เนี่ยมีน้ำหนักต่อข้างอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง กรัมเท่านั้นนะก็น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบา แล้วก็ที่ผมบอกไปตอนแรกว่าตัว driver ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับแต่หลังจากที่ผมได้ทำการลองสวมใส่ตัวหูฟังตัวนี้แล้วนะครับบอกได้เลยว่าหูฟังตัวนี้ค่อนข้างที่จะสวมใส่สบายมากๆนะครับแล้วก็ ear tip ที่ผมได้บอกไปนะครับมันเป็น ear tip ที่ออกแบบมาไม่ได้ยาวมากนะครับซึ่งมันก็ทำให้ ear tip เนี่ยสอดเข้าไปในตัวของช่องหูของเราน้อย มากๆนะครับทำให้เราเนี่ยไม่รู้สึกว่ามันอึดอัดแต่อย่างใดแล้วก็ไม่มีการระคายเคืองนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งหูฟังแบบ in-ear นะครับที่สามารถใส่ได้สวมสบายมากๆนะถ้าเกิดว่าใครกังวลว่าหูฟัง in-ear แบบนี้จะสวมใส่แล้วอึดอัดลำบากและเจ็บหูนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ไม่ใช่แบบนั้นนะครับเมื่อเราทำการสวมใส่ตัวหูฟังแล้วนะครับก็จะรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับตัวก้านหูฟังเนี่ยก็จะเป็นสี่เหลี่ยมยื่นออกมาชัดเจนนะครับแล้วก็สามารถทำการจับตัวหูฟังได้อย่างแบบถนัดนะครับแล้วก็สามารถทำการบีบเพื่อทำการควบคุมตัวหูฟังได้อย่างง่ายๆเลยนะครับตัวหูฟังค่อนข้างที่จะ firm อย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็สะบัดเนี่ยไม่มีทางที่จะหลุดออกจากหัวได้แน่นอนนะครับผมต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้หูฟังตัว FreeBuds Pro ตัวนี้นะครับคู่กับสมาร์ทโฟนของทาง Huawei นะครับคุณสามารถทำการเปิดเคสตัวนี้มานะครับแล้วมาไว้ใกล้ๆกับตัวสมาร์ทโฟนนะครับสามารถทำการ Connect แล้วก็เชื่อมต่อ device ได้อย่างง่ายดายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้ Ecosystem ของทาง Huawei นะครับวิธีการเชื่อมต่อนะครับก็ทำการเปิดฝาเช่นเดียวกันนะครับก็ดูไฟสถานะก่อน ถ้าเกิดว่ามันเป็นสีเขียวขึ้นมาเนี่ยแสดงว่ามันเชื่อมต่อเครื่องอื่นอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการทำการ pairing ใหม่เนี่ยด้านข้างตัวเคสนะครับทางด้านซ้ายเนี่ยจะมีปุ่มที่ซ่อนอยู่เนียนๆมากๆเลยนะจะเป็นปุ่มที่สามารถทำการกดได้นะครับให้เราทำการกดค้างไว้ประมาณ สองถึงสาม วินะครับให้ไฟสีขาวตัวหน้าตรงนี้กระพริบแบบนี้นะครับก็ตัวนี้จะเป็นการ pairing อุปกรณ์ใหม่แล้วแล้วก็เราใช้สมาร์ทโฟนยี่ห้ออื่นก็เข้าไปใน setting ตัวบลูทูธนะครับแล้วก็รอครับให้มันทำการเจอตัวหูฟังก็จะเจอตัว Huawei FreeBuds Pro กดทำการเชื่อมต่อได้เลยนะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เราสามารถทำการใส่ตัวหูฟังใช้งานได้เลยแบบปกตินะครับต่อมาเดี๋ยวผมจะมาทำการลองนะครับฟังเพลงนะผ่านตัวแอป Spotify กันดูนะครับซึ่งแน่นอนนะผมก็ไม่สามารถที่จะเอาเสียงที่ได้จากตัวหูฟังเนี่ยให้ทุกคนฟังได้แบบรับรู้ได้เหมือนผมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปทำการลองฟังลอง test นะครับแล้วเดี๋ยวจะกลับมาทำการแชร์ประสบการณ์ในการใช้งานให้ฟังนะครับว่าหลังจากที่ผมใช้เจ้า Huawei FreeBuds Pro แล้วนะครับเสียงมันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ความรู้สึกที่ได้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ
A few moments later.
ด้วยความที่ตัวหูฟังนะมี driver ขนาดใหญ่ถึง สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับความรู้สึกแรกเลยคือเบสเนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่มสบายฟังแล้วรู้สึกแบบเบสมันดีมากๆนะครับเบสของตัวหูฟังตัวนี้มี Impact ที่แบบปะทะมาให้เรารู้สึกมากพอสมควรนะเป็นหูฟังที่ถ้าเกิดว่าใครแบบอยากฟังเพลงมันๆนะตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้แน่นอนนะเป็นหูฟังที่ฟังสนุกนะครับเบสค่อนข้างจะนุ่มเก็บตัวไวกระชับแล้วก็มี Impact ที่แรงมากๆเลยครับในส่วนของเสียงย่านกลางเนี่ยคือทำได้ดีใสแล้วก็เคลียร์มากๆนะครับแล้วก็เสียงย่านสูงนะที่เป็นในส่วนของตัวชิ้นดนตรีต่างๆหรือว่าจะเป็นเสียงร้องนะครับเสียงร้องเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็ไม่ถูกตัวเสียงเบสกลบนะครับถือว่าทำได้ดีมากแล้วก็ในเรื่องของตัวเสียงที่เป็นเครื่องดนตรีชิ้นดนตรีต่างๆนะครับหูฟังตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นหูฟังที่แบบแยกรายละเอียดตัวชิ้นเครื่องดนตรีได้ดีมากๆนะไม่ว่าจะเป็นเสียงของการเกากีตาร์เสียง snare เสียงอะไรต่างๆนะครับรายละเอียดเสียงถือว่าคมแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับสามารถแยกชิ้นดนตรีได้ดีนะครับชัดเจนมากๆเป็นหูฟังที่มิติเสียงดีเก็บรายละเอียดเสียงได้ครบแล้วก็ฟังสนุกนะครับเบสดีมากๆครับ Impact เบสเนี่ยใครชอบเบสหนักๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยนะครับโดยรวมนะครับถือว่ารสชาติเสียงที่จูนมานะครับถือว่ากลมกล่อมกำลังดีเลยเป็นหูฟังที่ฟังสนุกจะเน้นรายละเอียดเสียงก็ได้จะเน้นเสียงร้องก็ทำได้ดีนะครับเทียบกับราคาของมันแล้วเนี่ยทำไปได้เกินตัว มากๆด้วยฟังก์ชันแล้วก็ด้วยคุณภาพเสียงของมันนะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้หูฟังตัวนี้นะคู่กับสมาร์ทโฟนของ Huawei นะก็จะใช้ตัว codec ที่เรียกว่า เอช ดับเบิลยู เอ นะครับเป็น codec เฉพาะของเขานะครับก็เสียงก็จะคุณภาพดีในแบรนด์ของเขาอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะครับหูฟังทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับมักจะใช้ได้ดีและคุณภาพเสียงดีกับสมาร์ทโฟนของยี่ห้อของตัวเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใช้หูฟังตัวนี้นะครับคู่กับสมาร์ทโฟนยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นๆก็จะใช้ codec เอส บี ซี หรือว่า ANC นะครับผมก็เป็น codec มาตรฐานทั่วไปแล้วก็ใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาไม่ได้แตกต่างมากจนรู้สึกได้จาก เอช ดับเบิลยู เอ นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว latency ของหูฟังตัวนี้หรือว่าการ delay เนี่ยเท่าที่ลอง test ลองทดสอบมาด้วยความที่เขามีตัวชิปแยกที่มาควบคุมตัวหูฟังตัว เอ วัน เนี่ยทำให้การเชื่อมต่อกับมือถือผมว่ามันค่อนข้างที่จะมี delay ที่น้อยและก็ต่ำมากๆแน่นอนนะผมเนี่ยจะไม่เอาตัวเลขสเปคมาเทียบมาบอกให้ทุกคนได้รู้กันนะครับเพราะว่ามันไม่ได้สำคัญนะครับเลขสเปคเนี่ยมันเคลมอะไรไม่ได้จริงแต่เอา feeling ความรู้สึกการใช้งานละกันนะครับถือว่าเป็นหูฟังที่มี latency ที่ต่ำ delay น้อยนะครับสามารถเอาไปทำการใช้เล่นเพลงนะครับดูหนังได้อย่างสบายๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอามาเล่นเกมเนี่ยแน่นอนว่าผมไม่เคยที่จะแนะนำเอาหูฟัง True Wireless มาทำการเล่นเกมยังไงมันมี delay ให้ได้เห็นกันอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับหูฟังตัวนี้เนี่ยถ้าจะเอาไปทำอย่างนั้นเนี่ยถือว่าเออถือว่ามันก็เล่นได้นะครับคือถ้าเกิดว่าเป็นเกมที่แบบไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของการ response ของเสียงมากๆนะครับใช้ได้สบายนะสามารถใช้เล่นเกมได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าพวก พับจี หรือเกมที่มันแบบซีเรียสในเรื่องของเสียงเนี่ยแน่นอนว่ามันมี latency หรือว่ามีการ delay ให้เราได้เห็นอยู่แน่นอนครับมันก็ไม่ได้เหมาะสำหรับการเล่นเกมจริงจังขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเทียบกับหูฟัง True Wireless ในท้องตลาดรุ่นอื่นๆเนี่ยตัวนี้ทำ latency หรือว่าการ delay ได้น้อยและต่ำมากๆเลยแล้วก็ถือว่าดีนะครับเทียบเคียงกับตัว AirPods Pro เลยในเรื่องของตัว latency นะหูฟังตัวนี้สำหรับเรื่องของอายุแบตเตอรี่ในการใช้งานของเจ้า Huawei FreeBuds Pro ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราใช้งานตัวหูฟังเดี่ยวๆเลยนะครับอย่างเดียวเนี่ยก็จะใช้งานได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงด้วยกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้งานร่วมกับตัวเคสตัวนี้นะครับใช้งานจนแบตเตอรี่ของตัวเคสหมดเกลี้ยงเนี่ยก็จะใช้งานได้ประมาณ สามสิบ ชั่วโมงด้วยกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นการใช้งานแบบที่เราทำการปิดโหมด noise cancelling นะครับถ้าเกิดว่าเราทำการเปิดโหมดตัว noise cancelling เนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้อยู่ประมาณ สี่จุดห้า ชั่วโมงนะครับในการใช้งานหูฟังเดี่ยวๆนะครับแล้วก็ใช้งานร่วมกับตัวเคสเนี่ยก็จะลดลงไปจาก สามสิบ ชั่วโมงนั่นเองนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบนะครับตัวเสียงไมค์ของเจ้า Huawei FreeBuds Pro นั่นเองนะครับเสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นเสียงจากไมค์ของเจ้า Huawei FreeBuds Pro ตัวนี้นั่นเองครับก็ลองฟังเสียงนะครับทดสอบกันดูนะครับว่าเสียงไมค์คุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ลองดูนะครับก็ในการสนทนาเนี่ยคุณก็จะได้ยินเสียงอยู่ประมาณนี้นั่นเองครับ
สุดท้ายนี้เดี๋ยวก็มาทำการสรุปนะครับให้ได้ฟังกันง่ายๆสั้นๆ แล้วกันสำหรับเจ้าหูฟัง Huawei FreeBuds Pro ตัวนี้นะครับหลังจากที่ผมได้ทำการใช้งานมาเนี่ยเมื่อเทียบกับราคาค่าตัว ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าเกิดว่าตอนแรกเรายังไม่เคยลองใช้ลองฟังเนี่ยจะรู้สึกเออราคามันสูงไปนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ลองใช้ลองฟังเจ้าหูฟัง Huawei FreeBuds Pro ตัวนี้แล้วบอกได้เลยว่าจะแบบรู้สึกว่าคุ้มค่าในทันทีนะครับก็ ไม่ได้รู้สึกแพงแต่อย่างใดคือเมื่อเทียบคุณภาพที่ได้เสียงที่ได้เทียบกับราคาแล้วเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดเสียงที่ดีนะเป็นหูฟังที่ฟังสนุกเน้นเบสหนักๆนะครับรายละเอียดเสียงดีแยกชิ้นดนตรีได้ดีนะครับถือว่าทำได้แบบดีมากๆในเรื่องของตัวคุณภาพเสียงนะครับแล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันในการใช้งานนี้ก็โอเคอีกนะครับคือมีการปรับเพิ่มลดระดับเสียงได้ในหูฟังมันเองนะครับแล้วก็ใช้การควบคุมแบบการบีบนะครับซึ่งมันง่ายต่อการใช้งานนะถือว่าฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยครบครันแน่นอนนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครหาหูฟังน้ำราคา rate ประมาณนี้อยู่ แล้วก็ต้องการคุณภาพเสียงดีๆ ฟังก์ชันการใช้งานครบๆนะครับหูฟังเจ้า Huawei FreeBuds Pro ตัวนี้ผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำเลยนะครับตัวนี้นะถ้าเกิดว่าใช้งานอย่างที่ผมได้บอกไป ถ้าเกิดว่าใช้งานกับสมาร์ทโฟนยี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่ Huawei นะในฝั่ง Android เนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับก็ถ้าเกิดว่าต้องการทำการควบคุมแบบละเอียดเนี่ยจริงๆจะมีตัวแอปที่ชื่อว่า เอ ไอ Life แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครใช้สมาร์ทโฟนของ Huawei เองนะครับแล้วใช้ตัวแอป เอ ไอ Life ที่โหลดจากตัว Huawei App Gallery หรือว่ามัน built in install มาอยู่แล้วเนี่ยสามารถทำการปรับตั้งค่าการตั้งค่าต่างๆ ได้แบบละเอียดเลยนะครับกับสมาร์ทโฟนของ Huawei เองอันนี้ work เป็นตัว iPhone ก็ตามนะครับก็จะไม่มีแอปตัว เอ ไอ Life ตัวนี้ก็จะไม่สามารถทำฟังก์ชันตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าตัวแอปนั้นก็ไม่ได้มีแบบ benefit มากขนาดนั้นนะครับคือถ้าเกิดว่าเราทำการเชื่อมต่อบลูทูธปกติอันนี้สามารถใช้งานได้เลย ซึ่งถ้าถามผมตรงๆว่าชอบหูฟังตัวนี้ไหมบอกเลยว่าชอบ แล้วก็ถ้าเทียบกับตัวราคามันก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจหูฟังตัวนี้ก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเดี๋ยวลิงก์การสั่งซื้อวาร์ปเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใน description นะครับส่วนรายละเอียดสเปคอะไรเพิ่มเติมนะครับของหูฟังตัวนี้รายละเอียด detail ลึกๆนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใน description เช่นเดียวกันนะครับและหลังจากที่ทุกคนได้รับชมรีวิวหูฟัง Huawei FreeBuds Pro ตัวนี้อยู่นะครับรู้สึกยังไงมีความคิดเห็นยังไงบ้างอยากถามอยากรู้อะไรเนี่ยสามารถทำการคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้อย่างเต็มที่เลยมาแชร์ประสบการณ์มาแชร์ความรู้สึก หรือว่ามาทำการสอบถามอะไรได้เต็มที่เลย สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้อยู่แล้วชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่ดูช่องนี้ครับยังไม่ได้ทำการกดปุ่ม Subscribe นะครับถ้าเกิดว่ารักผมและอยากติดตามคลิปใหม่ๆเนี่ยก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe นะเพื่อทำการติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันได้จะได้ไม่พลาดคลิปที่จะออกมาเร็วๆนี้นะครับและถ้าเกิดว่าทุกคนไม่อยากพลาดข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นราคาสเปค งานเปิดตัวมือถือรุ่นใหม่ๆนะครับหรือว่าอะไรที่น่าสนใจทางด้านไอทีแล้วก็ gadget ไลฟ์สไตล์เนี่ยก็อย่าลืมทำการกดไลค์กด Follow กด See First Page Brighttotech กันด้วยนะครับเพื่อทำการติดตามผมในอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็จะเป็นคอนเทนต์พวก tech แล้วก็รูปภาพต่างๆ นั่นเองนะครับก็สำหรับวันนี้นะสำหรับการรีวิวเจ้า Huawei FreeBuds Pro เนี่ยผมก็ต้องขอจบคลิปคร่าวๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ